รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ทู บี ทำได้ยังไงคือหนูมหัศจรรย์กับโครงการนี้มากเด็กทุกคนมีความสามารถหมดเด็กๆอ่ะเหมือนเขาต้องการที่ที่เหมาะสำหรับเขาที่ที่ดีสำหรับเขาแล้วก็ต้องการผู้ใหญ่ที่รับฟัง ทู บี ต้อนรับเสมอ แบบนี้ค่ะที่ทำให้รู้สึกว่า ทู บี คือ safe zone สวัสดีค่ะชื่อสุพัชรินทร์โพงามค่ะชื่อเล่นชื่อมิวนะคะปัจจุบันก็ทำอาชีพเป็นตัวแทนประกันชีวิตค่ะบริษัท เอ เอ เป็นผู้บริหารระดับ ยู เอ็ม แล้วก็เป็นตัวแทน เอ็ม ดี อาร์ ที ค่ะ มิวมีความสุขกับการทำงานมิวได้ช่วยเหลือผู้คนเวลาที่ลูกค้ามิวไม่สบายแล้วเราได้ไปยืนอยู่ข้างๆเขาแล้วเขาบอกขอบคุณนะที่อยู่กับเขาจริงๆแล้วก็ไม่ได้จำเป็นเลยที่จะต้องอยู่แต่เรารู้สึกว่าอาชีพเรามันไม่ใช่แค่ทำงานเพื่อได้เงินคุณค่าในอาชีพมันมีมากกว่านั้นเวลาซื้อประกันเนี่ยให้เลือกสามสิ่งบริษัทที่มั่นคง Product ต้องดีและอย่างสุดท้ายคือตัวแทนในวันที่ซื้ออะค่ะคุณซื้อกับใครก็ได้แต่วันที่คุณเจ็บป่วยในวันที่คุณพบเจอโรคร้ายแรงหรือวันที่คุณต้องการที่ปรึกษา ตัวแทนที่มีคุณภาพจะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ คือจุดเริ่มต้นของการเป็นสุพัชรินทร์โพงามคือจาก To be number one เลยค่ะคือเมื่อก่อนนะหนูก็อยู่แบบหลังๆห้องก็เรียนๆเล่นๆไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะสิ่งเดียวที่แม่ให้มาคือพูดไปเรื่อยโชคดีที่มีคุณครูท่านเห็นแววอะไรของเราสักอย่างหนึ่งเป็นคุณครูฝ่ายปกครองซะด้วยซ้ำไปเรียกเราเนี่ยจะไปประกวด To be ไปไหมเราก็คือไปค่ะไปค่ะโดยที่ไม่รู้นะว่า ทู บี คืออะไร ทู บี คืออะไรตอนนั้นตำแหน่งที่มิวเข้าไปปีแรกค่ะคือสมาชิก To be number one เฉยๆมิวไปพูดค่ะแบบว่า present ในระดับระดับภาคนะคะพอเราทำไปแล้วเขาบอกเออเนี่ยทำได้ทำได้ดีนี่อะไรเงี้ยก็เลยทำต่อมาเรื่อยๆตลอดตั้งแต่ม สี่ถึงม หกเราเลยได้ฝึกฝนแบบนี้มาเรื่อยๆจนม หกค่ะเป็นประธาน To be number one ทู บี ทำได้ยังไงคือหนูมหัศจรรย์กับโครงการนี้มากเขารวมเด็กเขาเห็นเด็กที่มีแววแล้วเขาก็ดึงมาคือหนูรู้สึกว่าเด็กทุกคนมีความสามารถหมดแล้วถ้าอยู่ถูกที่แล้วได้รับการ support โดยไม่ได้ รู้สึกเลยว่าไม่มีอคติว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กยังไงอ่ะ เคยมีประวัติอะไรไม่สนใจที่นี่เริ่มต้นใหม่ได้เสมอเลย To be ต้อนรับเสมอ ทุกอนูขุมขนหนูอ่ะมันคือการเอาบุญเก่าจาก To be มาใช้ทั้งหมดการที่ถูกอบรมสั่งสอนจากอาจารย์ก็ทำให้เราเนี่ย เป็นเราในวันนี้เข้ากับผู้ใหญ่ได้และอยู่ในอาชีพนี้ค่ะต้องเป็นที่ปรึกษาและบางทีเราก็เป็นมากกว่าที่ปรึกษาเรื่องเงินนะคะเป็นที่ปรึกษาในชีวิตเพราะฉะนั้นไอ้ skill การเป็นที่ปรึกษาตั้งแต่สมัย To be อ่ะมันเอามาใช้จิตวิทยาที่เราเคยได้เรียนเราเอาออกมาใช้ มีโรงเรียนหนึ่งในฉะเชิงเทราเขาประกวด To be ทุกปีเลยค่ะแต่เขาไม่เคยได้รางวัลพอมิวรู้มิวเข้าไปเลยมิวบอกว่าขอพบผอ.หน่อยค่ะ <laughs> ทั้งที่เราไม่มีลูกเรียนที่นั่นนะมิวอยากช่วยเรื่อง To be number one แล้วมิวก็บอกว่าเนี่ยมิวทำแบบนี้มานะไปดูงานที่โรงเรียนปฐมวิไลไหมเราประสานงานให้แล้วปีนั้นที่เราเข้าไปช่วยค่ะโรงเรียนก็ได้รับรางวัลชนะระดับภาคขึ้นไปประกวดระดับประเทศคือยิ่งเป็นคำว่า To be นี่คือแบบมาช่วยเลือด To be <laughs> เลือด To be number one มิวรู้สึกว่ามิวประสบความสำเร็จมิวมีความสุขตั้งแต่มิวได้เริ่มทำงานที่นี่มิวมีความสุขตั้งแต่มิว รู้ว่าชีวิตเราจะไปทางทิศไหน เราเก่งในแบบของเราแล้วเราก็เป็นคนดีในแบบของเราที่เราแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่นมิวว่าสังคมน่าอยู่มากขึ้น ถ้าอยากจะฝากอะไรก็คือว่าคืออย่างตัวหนูเองเนี่ยหนูมีอาวุธอย่างเดียวเลยที่ติดตัวมาตั้งแต่มัธยมคือ To be number one หนูเริ่มต้นจากตรงนี้และหนูก็แตกยอดไปเรื่อยๆจากตรงนี้ได้เราทุกคนมีอาวุธที่ดีอยู่แล้วหาช่องทางของตัวเองให้เจอแล้วอย่าทิ้งความเป็น To be number one นะหาเส้นทางที่ใช่สำหรับตัวเองแล้วก็เดินต่อไปอย่างมุ่งมั่นมิวเชื่อว่าทุกคนประสบความสำเร็จได้จากเมล็ดพันธุ์ที่ชื่อว่า To be number one จริงๆ
ให้เราใกล้กันมากขึ้น กับ Facebook Fanpage To Be Number One Channel ช่องทางติดตามทุกความเคลื่อนไหวจากโครงการ To Be Number One รวมทุกคอนเทนต์ Exclusive ไม่ว่าจะเป็น Princess Vlog To Be Activity และทุกกิจกรรมจากโครงการ To be Number One
การฟื้นฟูร่างกายของผู้ป่วยหลังจากการทำบอลลูนหรือการทำผ่าตัดบายพาสแล้วเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับถ้าผู้ป่วยดูแลร่างกายไม่ดีอาจจะก่อให้เกิดผลเสียหรือเป็นอันตรายต่อหัวใจที่กำลังอยู่ในช่วงพักฟื้นได้นะครับ อันนี้เป็นเครื่องที่จะช่วยให้เราตรวจดูว่าคนไข้ของเราเนี่ยมีขีดจำกัดอยู่แค่ไหนในเรื่องของสมรรถภาพทางกายเราจะได้นำข้อมูลตรงนี้ไปใช้ในการกำหนดโปรแกรมการออกกำลังกายหรือว่าเอาไปใช้ในเชิงที่ว่าให้เขาพร้อมที่จะกลับไปทำกิจกรรมได้หรือไม่นะครับ การทำการทดสอบเครื่องนี้นะครับก็คือเราจะให้คนไข้เดินบนสายพานมีการติดหน้ากากเพื่อที่จะวัดการใช้ออกซิเจนนะครับการใช้อากาศ คนไข้ก็จะเดินบนสายพานเราก็จะได้ข้อมูลที่เป็นตัวเลขที่บ่งบอกเราว่าการทำงานของร่างกายเนี่ยอัตราการหายใจความลึกของการหายใจทำงานได้ดีแค่ไหนการใช้ออกซิเจนเป็นยังไงอะไรทำนองนี้นะครับ เราจะมาดูเรื่องของการออกกำลังกายในผู้ป่วยโรคหัวใจกันนะครับในเครื่องนี้เนี่ยจะช่วยบริหารช่วงบนและช่วงล่างนะครับคือแขนและขาของผู้ป่วยที่เป็นโรคหัวใจจะเหมาะสำหรับคนที่สูงอายุแล้วก็ที่มีความเสี่ยงต่อการที่จะล้มเพราะฉะนั้นในการทำออกกำลังกายนี้เขาจะได้ทั้งแขนทั้งขาและในขณะที่คนไข้ออกกำลังกายตรงนี้เนี่ยเราก็จะติดคลื่นไฟฟ้าหัวใจแล้วก็คลื่นไฟฟ้าหัวใจก็จะไปขึ้นที่เคาน์เตอร์ตรงกลางเคาน์เตอร์ตรงนั้นเราก็จะดูคลื่นไฟฟ้าหัวใจเนี่ยมันเต้นเป็นจังหวะที่ปกติหรือไม่ถ้ามันมีคลื่นจังหวะที่ผิดปกติจะได้ส่งต่อหรือส่งข้อมูลให้ทางแพทย์หัวใจได้แก้ไขได้ในผู้ที่ทำบอลลูนมาหรือว่าการทำผ่าตัดบายพาสมาแล้วนะครับการออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นหนึ่งในการรักษาโรคด้วยแล้วก็จะป้องกันไม่ให้กลับมาเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจตีบใหม่แต่อย่างไรก็ดีถ้าออกกำลังกายเองเนี่ยมันอาจจะส่งผลเสียหรือว่าอาจจะเป็นอันตรายถ้าออกกำลังกายได้ไม่ถูกต้องหรือถูกวิธีนะครับเพราะฉะนั้นควรจะอยู่ในการควบคุมดูแลของผู้เชี่ยวชาญเพื่อให้คนไข้สามารถที่จะออกกำลังกายได้อย่างปลอดภัยแล้วก็สามารถที่จะปรับการตอบสนองของร่างกายให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมสำหรับภาวะของโรคที่เขาเป็นด้วยนะครับ
พี่ก็จะต้องปั่นเร็วขึ้นถึงจะให้ได้ความเร็วประมาณนี้
สุขภาพที่ดีนะครับหาซื้อไม่ได้นะครับเราต้องออกกำลังกายเพื่อทำให้ร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคหัวใจนะครับถ้าได้ออกกำลังกายเราก็สามารถจะช่วย ป้องกันการที่จะเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจตีบได้แล้วก็ถ้าเกิดเป็นหลอดเลือดหัวใจตีบภาวะของโรคก็จะไม่รุนแรงครับ
THEREAL ONE Special ขอแนะนำ ศิลปินบอยแบนด์น้องใหม่แห่งวงการ T-Pop โฟร์ทีน ก๋วยเตี๋ยว โรม ก้อง นินจา สามารถติดตามทุกความเคลื่อนไหวของพวกเขาได้ที่ YouTube Facebook THEREAL ONE Official
ก็เธอน่ารักก็เอาแต่ใจชอบวุ่นวายใจหวั่นไหวต้องยอมแพ้ทุกครั้งให้เธอชนะไป เธอเป็นเจ้าหญิงชอบเอาแต่ใจชอบงงแงงงอแงกว่าใครก็ไม่รู้